เหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 9 พ.ศ. 2535 ราคาสูงถึง 2,000 บาทถึง 25,000 บาทเป็นแบบไหนไปดูกันเลยไป ก่อนอื่นผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ ผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าธนบัตรเก่าพระเครื่องเก่านะครับผมถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับผมและส่วนใครที่เจอคลิปผมถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2535 เหรียญละ 2,000 ถึง 20,000 บาทเป็นแบบไหนตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปดูได้เลยครับไป โอเคนะครับท่านผู้ชมเราเอาเรื่องของราคาดีกว่าไหมครับ ส่วนเรื่องของราคาเหรียญปกติ ถ้าไม่ได้ผ่านการใช้ UNC ก็หลักสิบหลักร้อยนะครับผมเต็มที่สุดๆแล้วนะครับผม หลักสิบหลักร้อยนะฮะประมาณนี้นะครับ และแบบไหนล่ะเหรียญละ 25,000 2,000 ถึง 25,000 เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีผมต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนร้านใหญ่ๆช่อง YouTube ใหญ่ๆเขารับซื้อจริงนะครับแบบไหนละ 2,500 2,500 ก็คือว่า 2,500 สิขออภัยครับ 2,000 นะครับผมหลัก 700-800 ถึง 2,000 บาทก็คือต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับสำหรับปี 35 นะครับ สำหรับปี 35 นะครับผมแต่จะมีบางช่องที่ว่าให้ราคาเกินจริงนะครับผม 25,000 ไม่ถึงนะครับประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้เนาะส่วนราคา 700-800 หลักพันต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับผมสำหรับปี 35 นะฮะ ร้านใหญ่ๆช่องใหญ่เขารับซื้อจริงนะครับสำหรับปี 35 นะฮะโอเคนะครับ แต่ว่า 25,000 บาทมันไม่ถึงนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องราคานะฮะเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันบ้างดีกว่านะฮะไป ก็โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เอาเป็นว่าสุดท้ายนะครับผม สุดท้ายนี้เหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 9 พ.ศ. 2535 ราคาไม่ถึง 25,000 บาทนะครับ อย่าไปเชื่อนะครับผมไม่ถึงนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ก็คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าได้ประโยชน์ชื่นชอบก็ ให้กำลังใจผมสักเล็กน้อยก็อย่าลืม Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และแบบไหนล่ะราคา1,000กว่าบาทถึง 2,000 บาทก็ตามที่ผมบอกนะหมุนแล้วเป็นพระเศียรกลับนะฮะ อันนี้คือปกตินะครับผมถ้าหากหมุนปุ๊บกลายเป็นพระเศียรตรงอย่างนี้ปุ๊บ นั่นแหละครับ ข้อมูลมาจากไหนก็ร้านใหญ่ๆช่องใหญ่ๆตามเพจตามช่องเขาซื้อกันขายกันจริงนะครับ หลักร้อยหลักพันนะครับผมแต่ว่า 20,000 บาทไม่ถึงครับโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม ก็คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ทั้งคนเก่าคนใหม่นะครับผมและขอบคุณอย่างสูงนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับผมบาย